ทุกคนเบ,บิงอุนบางใหญ่ๆทุกคนรันโ่โตัวด๋ยเจ้าเอามันตัดมันยังคือ,อยังถืกอก่อนนี่นะทุกคนฮอเวลาสี่โมงสี่โมงปลายนะทุกคนสี่โมงแรงเนาะข้าเจ้าเกาะเลิกวิงนะ่งแล้วทุกคนพอเลิกเสาร์ใน,นหนึ่งมันนอมนมาเนี่ยเบิงอันนี้มันขา่าวข้าเจ้าได้ตัดสี่มือผ่านไปนะทุกคน อ่าข้าเจ้าเลิกเวียงนี่ก็เสียใใส่ก๊บตูน,นแล้วแก็ไปอาบแล้วทุกคนน,น,นี่แล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวนี้ก็มาฮอดที่หาปตูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเขาไปใส่น้ำกันเลยนะฮะโอเคนี่หลังจากที่ใส่กับตูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ออก็เปลี่ยนสบายอ่ะนะทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปไปมุดสกูส๊ตสกูลเนาะเอามาอยู่กับข้าเจ้าในส่งพ่อก็ดูดูดแชแนลสินเคยนะฮะทุกคนก็นะฮะทุกคนอ่าข้าเจ้ามาในมือนี่เนาะก็จะมาพาทุกคนไปยามกับตุ้นเนาะอันข้าเจ้าใส่มือว่านเนาะทุกคนไปกันเลยเดี๋พาทุกคนมีหลุนเนาะไว้สิถึกหรือบ่ถึกนะทุกคน ไปกันเลยเนาะไปแล้วนะทุกคนนี่แหละนะทุกคนอันนี้ก็คือหนาของข่าเจ้าเนาะแต่ว่ามันแห้งแล้งเนาะทุกคนปีนี้พะเมาก,ก็าเลยถ้าตัดอ่อาจากตัหน้าญามาตัดแล้วเราปลูกสลีเนาะทุกคนไร้ปลูกเขาแล้วปีนะน,ปปปนี้เพราะมันแห้งแล้งก็นาบอกโพยอย่างประมาณนั้นแลนะทุกคนนี่ข่าเจ้าก็ตัดได อ๋อสีมือแล้วเบิง้งไดดิซัมนี่ทุกคนพระเจ้าตัดสีมือนะไดดิซัมนี่นะแต่ถ้าแมนอ่าคนอื่นกันเขาส้ำนานเขาเคยตัดแล้วเขาตัดทฤษฎีลายก่อนนีนะ้เนาะนี่ตัดได้แต่มือสามล็อกมือสี่ลอ็อกเฉยๆเนาะเออทุกคนอันนั้นเดี๋ยวนี้ก็กมาหอดแล้วเนาะมาหอดบ้อนห่างตูนแล้วนะ,นนนะทุกคนมาลุ่นอ่าห่างที่หนึ่งเลยนี่ทุกคนเบิ้งอัดสิบู่ห็นเนาะ ว่ามันเม็นตอนสามว่ามันคำเออมันมืดเนาะจะอีจะอีะอถึกไหมโอ้ยบ่ถึกทุกคนก็คือว่าแล้วนะทุกคนบ่ถึกแลวทีหนึ่งไปเบิ่งหลังที่สองเลยอ่าอันนี้มันเม็นห่างอันเดียวกันนะทุกคนแต่ว่าขออ่าคอยใส่าาาสามล่างนะโอุบาทว์ฟัก มันคือว่าตันแนวนี้ก็เดี๋ยวก่อนนะโอ้ยบนหนา้าใส่ทางลุ่มเลยโอ้ยมันตันทุกคนมันตันเบิดเดี๋ยวก่อนนะโอ้ยบได้กิน เือโกนทันใส่ก็ไปใส่กบดิบกบถืงเนาะอันไคโอ้ยเหยื่อหายโอ้ยสองรางแล้วบดถืงเนี่ยยังวะเอายังอ่านล่างที่สามเลทุกคนพวกเอาไปลุ่นเบิกนํากันเลยเนาะนี่อันนี้สองรางแล้วบดถืงเนี่เบิก สาธุถือเดี๋ยวลานเดืสารม่หลุนเนาะมันลุดนนำกันเลยคนอะไรสิถือหรือบ่ถือเนาะนี่องล่างบ่ถือแล้วโอ้ยมื่อนั่นเหตคลิปว่าถ่ายคลิปมื่อนั่นกับบ่อ่าไปยามกับบ่ถือไปใส่กับตัวเนี้ยนี่สิบบ่ถือคือกันเน่ยบอกอุ้ยมันตันทุกคนโอ้ยเฮียตันเห็ดยง่ยงกูเฮ้ย วิ่งถึกทุกคนวิ่มันตันกูไม่เชื่อยังถืออ่ะกจ้านะโอ้โหโอ้อ้าวโอ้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  i อ้โ้โอ้ o อ้โ a ้อ้ออ้ ถึงนะทุกคนส่องมาเพราถึงแต่ว่าล่าไปสามถึงนะทุกคนโอ้ยดีใจแหงโอ้ยได้กินตุ่นนะเมื่อนี้นะดีใจดีใจด้วทุกคนเบิ่งขุดใหญ่นะทุกคนบักใหญ่ใหญ่อ๋อใหญ่สำหรับข่อยเด้อันนี้เด้อฮัลโหลโอ้ยดีใจแหงทุกคนเบิ่งโอเคมันอืม อันนี้ก็เแมนตูนข้าจ้าใส่อถือครั้งแรกในปี2022เนอนะเพราะว่าใส่บ่เคยถือนะตูนนี่นะมันมานมานมันมานมาน,มาน,นี่ครั้งแรกของปี2022เนอนะทุกคนข้าจ้าได้ใส่ถืออันตูนนี่นะพอปีนี้ยังเก็บย,ยังใส่บ่ถือจากเถื่อเนาะอะตอนแรกเฮามาใส่อีกน้ำกันอ่ะทุกคนนี่เดียวตัวน,นี้อ่าข้าจา้าแกออกก่อน เบื้องแบงใหญ่ๆัลหลโอ้ยเบิงทองมันอคือซีมนลูกแลวทุกคนลูกมันคือซีอ่ในทองนี่เนาะเบิ่งดีครับผมอ้าวล่วนะเนาะทุกคนสํำหรับคลิปนี้เนาะข้าเจ้าขออัลาทุกคนไปเพียงแต่ซำนี้แ่ะเนาะแล้วนะ่วคยมาพอกันไหมในคลิปหน้าเนาะทุกคนอ่า่พเมพี่น้องทนันใดเข้ามาแล้วฝากกันกดไลค์กดเสก์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของค้าเจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ค้าเจ้าขอลาคนไปเพียงเท่านี้เด้อบ,บาย